สักกาวันทาพุทธศรีตุริยมโหรีวสุนทรีกราบกรานมาร้อยเรียงสำเนียงเสียงหวานอัญชุลีศิรการการนั้นสืบไป องค์จอมไตรน้อมใจสะดุดีจังกอบแก้วมาลีมาลาถวยถวายพระพุทธมหาธรรมราชาข้าบูชามาลาฟูเฟืองดาวเรือง
สวัสดีครับพวกเราแก๊ง X-ไรเด้อ
เย้
แล้ววันนี้เราจะมางานอุ้มพระดำน้
เออซึ่งเมื่อเช้าก็เป็นพิธีบวงสรวงไปแล้วนะ ตอนเย็นนี้ก็จะเป็นขบวนแห่แต่ละขบวนเลย เรารู้ว่าเรามีหนึ่งขบวนแล้ว
ขบวนอะไร
นี่คือขบวนของเรา เฮ้ย มีไดโนเสาร์มาร่วมด้วยใช่ไหมพี่บด และตอนนี้ขบวนแรกมาแล้วพี่บดนี่เป็นไง ก็จะเป็นขบวนของ อันนี้ขบวนของจังหวัดนะ โอ้โห สวยงามมากกล้องกล้องดูฝั่งนู้นนู้นฝั่งนู้น เดี๋ยวเราจะไปตีฝั่งนู้นโอ้ฝั่งนู้นสีเทพ
สีเทพ มรดกโลก
เออมรดกโลกสุดยอด
เฮ้ยเราเราระเบิดเกลี้ยงเลย
เออ
ที่ประเพประเพณี
ไหม
เออ
บุกเมืองบุกเมือง
บุกเมืองอ๋อฮะ
พี่โบ๊ทพี่โบ๊ทประเพณีอุ้มพระดำน้ำนี่คือหนึ่งเดียวในโลกนะครับ
หนึ่งเดียวในโลกใช่ เพราะมีที่นี่ที่เดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เออ อันนี้ก็เป็นขบวนแรก เดี๋ยวเขาก็จะให้ขบวนอะเรียงต่อไปเรื่อยๆ พี่คมก็จะคอยเก็บภาพสามร้อยหกสิบไว้ให้เรา เออ มุมสูง มุมสูงภาพสวยๆ
เห็น
นะ
เห็นเขาบอกว่าขบวนยาวสี่ร้อยกิโลเมตร
สี่ร้อยเมตร
สี่ร้อยเมตรหรอ
อยากเออ อยาก อยากจะบอกว่าแต่ละขบวนเขาจะมีการแสดงของแต่ละขบวน
ใช่
และอยากบอกว่าของเรานี่น่าจะขบวนหนึ่งนี่นะร้อยแปดสิบชีวิต
ใช่เยอะมากพี่ร้อยแปดสิบเยอะจังเอา
เฮ้ยโคตรเยอะ ผมเพิ่งรู้ นี่นึกว่าทั้งหมดของขบวนจริงที่ไหนได้ขบวนเดียวเอง เออ
มีธีมว่าอะไรคะธีมธีม
เฮ้ยทีมทีมของเราทีมของเรา Amazing เพชรบูรณ์
มหัศจรรย์เพชรบูรณ์
เออมหัศจรรย์สิ่งมหัศจรรย์ของเพชรบูรณ์พี่แบงค์กับพี่ใหญ่นี่จะคอยอยู่บนรถนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นคนคอยเขาเรียกอะไรนะคุมไดโนเสาร์ของเรา แล้วใครครับเป็นไดโนเสาร์
นี่ครับตัวแต่ไดโนเสาร์
เออไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
อันนี้นี่นี่เจ้าหน้าที่จากไดโนเสาร์
อ๋อไดโนเสาร์อันนี้ก็จะเป็นหัวขบวนนะก็จะเป็นแบบว่าบอกว่าอุ้มพระดำน้ำเพชรบูรณ์นี่สวยมาก
นี่คือขบวนแรกเลย
ใช่ขบวนแรกเฮ้ยเรามาสัมภาษณ์น้องข้างหลังกันดีกว่าสวัสดีครับอันนี้เราเป็นแนวธีมอะไรกันมาครับผม
แมงกะพรุน
แมงกะพรุนอ่ะแล้วของน้องล่ะครับ
เป็นแมงกะพรุนเหมือนกัน
แมงกะพรุนเหมือนกัน
แมงกะพรุนเหมือนกัน
แมงกะพรุนหมดเลยเหรอฮะเฮ้ยโอ้โหน่ารักมาก
เป็น
เป็นธีมเลยใช่ไหมแมงกะพรุนแล้วมีอย่างอื่นไหมฮะ
มีไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์โอเค
แล้วก็มีชนเผ่าด้วย
อืมมาจากโรงเรียนอะไรนะครับ
เทศบาลสามชาญวิทยาครับ
โอเคอันนี้เป็นวงดุริยางค์ประจำโรงเรียนของเราเลยใช่ไหมเอ้ยโหสุดยอดทำไมถึงต้องเป็นธีมนี้ครับผม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเขาบอกให้ผมใส่มา
ได้ <laughs> มากันนี้นะ อันนี้เราจะอยู่ที่ขบวนที่เท่าไหร่ครับต่อจากใครเอ่ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ยังไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวก็ให้ผมไปผมก็ไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เออโอเค อันนี้เรามาดูทีมของสาวๆบ้างนะอันนี้ก็จะเป็นแนวอันนี้เขาเรียกว่าเครื่องดนตรีอะไรครับ
ฟุต
ฟุตครับขอสักหนึ่งปิดได้ไหม หนึ่งปิดหนึ่งปิด ขอบคุณครับ ได้แล้วหนึ่งปิดได้แล้วหนึ่งปิด เอออันนี้ก็จะเป็นแนวแบบว่าชนเผ่าลายเสือ
แม่เสือสาว
อันนี้มาจากโรงเรียนเดียวกันไหมฮะ
โรงเรียนเดียวกัน
อ๋อเทศบาลสามเหมือนกัน อันนี้เราเป็นหน้าที่อะไรครับถือธงอะไรเอ่ยขอดูได้ไหม
เป็น color guard
อ๋อมีท่าโบกไหม ขอหนึ่งช็อตได้ไหมแบบ ปั๊บปั๊บปั๊บมีท่าควงอะไรอย่างงี้ไหม ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
การ์ตูนค่ะ
น้องการ์ตูนจะโชว์การควงหนึ่งรอบขอหนึ่งจึ๊กอ่ะหนึ่งจึ๊ก
ควงยังไงคะ
อ๋อไอที่เราซ้อมมามีมีไหม
มี
อ่ะขอหนึ่งจึ๊กอ่ะ เออ โอเค อ่าตบมือพี่โบโอ้โหเจ๋งอ่ะ ดีมากอันนี้คืออะไรเฮ้ย
อันนี้ฟันสี
เฮ้ยตะไลเหรอ เฮ้ยเฮ้ยโคตรเจ๋ง
มีจุด
เราเรามีกันกี่คนครับเนี่ยโอ้มีหลายคนเลยเหรอแล้วเราต้องควงไปด้วยเลยเหรอครับเฮ้ยโอ้โหโคตรเท่อะ
ที่ว่าที่ว่าเป็นกองไฟนี่คืออันนี้
อ๋อ กระบองไฟนี่คือเราเลยใช่ไหม
อันนี้เป็นควันเฉยๆ
อ๋อเป็นควันเฉยๆมันไม่ร้อนไม่ไหม้เราใช่ไหม ก็จะมีโอ้ห้าชีวิตเลยควงหมดเลยโอ้โหเท่อ่ะแนะนำตัวคนหนึงก่อนอ่ะชื่ออะไรครับ
ชื่อเมย์ค่ะ
น้องเมย์ครับ
ชื่อจีนค่ะ
เจนครับ
เกมเกม
เกมเกม
ชื่อเจค่ะ
เจ
พี่ข้าวฟ่างค่ะ
โอ้โหก็ ไม่อยากเห็นโรงเรียนนี้จังเลยวะ เออเราดูเดี๋ยวพี่จะตามเก็บน้องนะครับอยากเห็นการควงไฟมันจะเป็นสีใช่ไหมครับ
รอรอดูได้เลยค่ะมีการโยนด้วย
อ๋อโยนด้วยโอเคขอบคุณครับ ต่อไปนี่คือขบวนอะไรครับ
ลำวงกองยาวหัวโตเมืองเพชรชบุระ
โอ้โห นี่เขาก็ลำมาเลยนะ แบบลำแบบกองยาวมาเลยเออขบวนลำนี่ก็เป็นแนวแบบว่าลำวงหัวโตนะก็คือจะเป็นหัวโตๆแบบนี้นะ นี่ก็จะมีเฮ้ยมีผีตาโขนด้วย
นี่เป็นญาติ
ขบวนต่อไปนี่นี่อยากให้ดู อันนี้เป็นขบวนอะไรพี่โบดเขาเรียกว่าอะไรนะคอสเพย์ใช่ไหม
ครับขบวน
มาจากเรื่องอะไร
มันจะมีเรื่องหนึ่งครับ
อ่า
เรื่องดาบพิฆาตอสูรครับ
คือคนนี้ใช่ไหม
ครับ
คนนี้ชื่ออะไร
เซนนิสึ
เซนนิสึโอ้ อลังการมาก สุดยอดดูเคร่งขรึมมาก อันนี้ก็เป็นเหมือนแบบทหารนะ ทหารผู้ติดตาม
สมบูรณ์มาก
เออครับ ยิ่งใหญ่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  ก็มีทหารนะอ๋อนี่ก็มีเขาเรียกอะไรนะนางสนมนางสนมเออนางสนม
สนมหรือเปล่า
<laughs> อ๋อนี่ก็จะเป็นแนวแบบเออย้อนยุคเลยนะ สุดยอดเลย เอ้ยก็จะมีนี้ด้วยเออเอออะไรวะเนี่ยตกใจอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อเขาเขาจะจับโอ้ยเออเป็นอย่างนี้นี่เอง เขาจะเออเกือบไปแล้วเออพี่โปดถ้าถ้าพี่โปดเข้าไปนะเขาจับเราได้แน่นอน อ๋อสีเทพขึ้นแล้ว อ๋อ อ๋อนี่ของคือของสีเทพใช่ไหม โอ้โห สวยงามพี่โบด
แล้วรถเขาจะตามใช่ไหม
ชุดเขานี่แบบว่าจัดมาเต็มกราฟเลยนะ
เหมือนแบบพวกสมัยสุโขทัยอ่ะ
เอออาจจะอาจจะพอชุดเฮ้ยมีลำแล้วพี่โบดนี่
สวัสดีค่ะ นนทิพย์สุดามั่นเมือง มิสแกรนด์เพชรบูรณ์ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ วันนี้มาร่วมงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ทุกคนค่ะอย่าลืมมาเที่ยววัฒนธรรมอันประเพณีอันดีงามของจังหวัดเพชรบูรณ์กันเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะ Dream กมลชนกอัครสกุลวงศ์ Miss Universe เพชรบูรณ์ค่ะ ก็วันนี้อยู่ประเพณีหนึ่งเดียวในโลกเนาะอุ้มพระดำน้ำก็สนุกมากๆ แล้วก็ตื่นตาตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ อยากชวนทุกคนมาเลยมีทุกปีเลยนะคะ ที่จังหวัดเพชรบูรณ์บ้านเราหนึ่งเดียวในโลกประเพณีนี้
สวัสดีค่ะ กันนะคะกรวรรณมากมา มิสยูนิเวิร์สกำแพงเพชรค่ะ พื้นเพกันเป็นคนอำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ตั้งแต่เกิดนะคะ เรียนเชิญทุกคนค่ะมางานกันนะคะ เพราะว่างานยิ่งใหญ่มากค่ะ
มาแล้วตอนนี้ก็ใกล้ถึงขบวนเราแล้วครับพี่ เออ เป็นยังไงบ้างครับ กินน้ำกันแล้วเหรอ จะหมดหัวอยู่แล้ว เออ ยังไหวกันอยู่ไหมฮะ ไหวฮะ ไหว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 แต่แต่ดูแต่ดูพี่ๆของเราก่อนเฮ้ยพี่แบงค์ ไม่ไหวแล้วพี่แบงค์ถึงแล้วพี่พี่แบงค์ถึงแล้วถึงแล้ว ไดโนเสาร์ของเราเริ่มร้องกันนะเออเพราะดีใจนะเราจะได้ออกแล้ว เออ มือสั่นแล้วมือสั่นแย่แล้ว แต่ตอนนี้นะก็ได้เลิกของ ขบวนเราแล้วเพิ่งได้ออกนะโอเค เพราะว่าแต่ละขบวนเขาจะมีการแสดงของเขานะ ธีมของเราก็เป็นธีมแนว Amazing เพชรบูรณ์นะก็เหมือนแบบสิ่งมหัศจรรย์ธรรมชาติงดงามนะโอ้โห ตอนนี้ก็มาในแนวแบบว่า ชนเผ่านี่ สุดยอดอลังการงานสร้างนี่นะธีม Amazing เพชรบูรณ์ นี่นะครับก็จะมีแบบแฟนตาซีด้วยนะโอ้โหสวยงาม สุดยอด เริ่มได้ขบวนแล้วนะน้องๆจะมีควงกระบองไฟด้วยนะนี่ถือว่าขั้นเทพเลย นี่เราฝึกมานานไหมครับเรื่องควงกระบองไฟ
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนโอ้โหถือเคยพลาดบ้างไหมฮะ
ไม่
ไม่พลาดเลยใช่ไหมโอ้โหแล้วของเรารับกี่เดือนครับฝึกมากี่เดือน
สองอาทิตย์ค่ะ
สองสองอาทิตย์โอ้โหนี่ข่มกันวะเนี่ย
จริงค่ะ
อ๋อเดี๋ยวแบบโชว์พิ้วเลยนะ
ฝ่าพิวแน่นอนค่ะ
โอเคครับ
รอติดตามได้เลยค่ะ
ได้ครับผม วงดุริยางค์วงโยธวาทิตนะโอเคนี่นะ
น้องมาโลตั้งแต่
นี่น้องมารอใช่
เห็นน้องมาโลตั้งแต่บ่ายสอง
ใช่ใช่
ความ
ผมผมจำไม่ได้ว่าผมให้น้องคนไหนเป่าไปสักฟิตหนึ่งนะผมลืมไปแล้วผมหาไม่เจออ๋อนี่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 วันนี้ผมจำได้แล้ว เดี๋ยวเขาเขาจะเป่าให้เราฟิตหนึ่ง เดี๋ยวผมอยากบอกว่าเขาก็เตรียมไดโนเสาร์มานะเห็นไอ้ตัวแดงตัวเขียวปะไอ้ไอ้เน่นน่นไอ้แดงมันเป็นนักสู้เฮ้ยมีตัวขาวด้วยเพิ่งเห็นเราจะมีไดโนเสาร์ตัวน้อยนะไดโนเสาร์ตัวใหญ่และไดโนเสาร์เสมือนจริงอยู่บนรถนู่นเออนี่นี่ก็จะเดินแบบ ดีเออน่ารักดีว่ะ ชอบชอบว้าวเขาเท่มีนางฟ้าน่ารักบอกมือบ๊ายบายนะฮะ โอเค สวยงามมากอ้าวเดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวส่งกันเนาะแนะนำตัวชื่ออะไรครับมาจากโรงเรียนอะไร สวัสดีครับ
สวัสสวัสดีค่ะ ชื่อน้องภูพิงค่ะ มาจากโรงเรียนวิทยานุกูลนารีค่ะ
อ๋ออ่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อลิลลี่มาจากโรงเรียนเพชรพิทยาคมค่ะ
อ๋ออันนี้เราเป็นธีมอะไรครับเป็นนางฟ้าเหรอ
เทพนาคีค่ะ
อ๋อคอยโปรยดอกไม้อย่างเงี้ยเหรอครับโอ้สวยงามสุดยอดมากครับขบวนอ่ะได้เริ่มเดินแล้ว
ใช่ค่ะ
โอเค นี่นะน้องๆก็แบบว่าน่ารักทุกคนเลย ปรบมือหน่อยโอ้น่ารักมากเขาบอกว่าจะมีแบบแมงกะพรุนชนเผ่าเงาะนะเออรวมถึงไดโนเสาร์ด้วยโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย สวยงามจริงๆ แล้วเราก็น่ารักแบบทุกคนเลยโอ้โห ผมอยากจะบอกว่าผมชอบขบวนอันนี้มากเลยฮะ เพราะนี่คือขบวน <laughs> ไก่ย่างวิเชียรบุรี โอเค เดี๋ยวสัมภาษณ์กันหน่อยฮะ อันนี้ขบวนนี้ผมชอบเลย ผมเห็นแล้วน้ำลายไหลเลยครับ แนะนำตัวหน่อยครับ ชื่ออะไรฮะ
ชื่อเปรี้ยวค่ะ
ชื่อเปรี้ยวครับทำไมต้องเป็นรสไก่ย่างด้วยครับผม
เพราะว่าขบวนนี้นะคะ มันเป็น signature ของแบบเพชรบูรณ์ละ ใครมาต้องได้กิน
ต้องได้กินเลยใช่ไหมครับ โอ้ของดีเลยนะ
ไก่ย่างวิเชียรบุรีค่ะ
โอเค โอ้โห น่ารักมาก ขอบคุณมากครับ โอ้โห นี่ฮะ จะมีไก่ย่าง โอ้โห ก็เจ๋ง บ๊ายบาย อันนี้ อันนี้เราคือคอยปกป้องไก่ใช่ไหมครับ หรือว่าเราจะไปกินไปด้วยเหรอ
ก็จบไปแล้วสำหรับขบวนแห่ของพวกเรา
เออ ก็เป็นขบวนแห่พิธีอุ้มพระดำน้ำเนาะ โอเค ก็ทั้งหมดก็คือภาพบรรยากาศที่เราเก็บมาให้ดู
ได้ครับ
เป็นไงครับพี่โบดอลังการไหมงานนี้
อลังการ
โอ้โห แต่เราเสียดายนะว่าเราต้องไปทำภารกิจไม่งั้นเราจะไปดูอุ้มพระดำน้ำไปแล้วนะ
ได้
แต่เดี๋ยวเราจะแอบจิกภาพเข้ามา
เราแวะไปดู
เดี๋ยวเราแวะไปดู เดี๋ยวเราแวะไปดู โอเคครับพี่โปรดฝากช่องหน่อยครับ
ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์
กด subscribe
ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พวกเรา X-ไรเด้อ